จังหวัดอุตรดิตถ์เห็นว่ามีการตรวจเชิงรุกเพื่อความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชน
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะที่จังหวัดอุตรดิตถ์เองเนี่ยได้มีการตรวจคัดกรองเชิงรุกเพื่อที่จะเป็นการป้องกัน ไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ของตลาดเทศบาล สาม ค่ะ ไปดูกันกับโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า นะคะ ร่วมกันกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองอุตรดิตถ์แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอลับแลค่ะ เขาได้มีการจัดตั้งศูนย์บริการตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เชิงรุก ตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัสเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนและแม่ค้าพ่อค้าทั่วไปในตลาดเทศบาล สาม นะคะ เขาได้มีการตรวจเพื่อที่จะป้องกันคลัสเตอร์ใหม่ในตลาดเทศบาล สาม ของจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ เป็นการตรวจแบบใช้ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค นั่นเองนะคะ
ครับซึ่งการคัดกรองต่างๆเนี่ยอย่างที่คุณศศิพิมลเรียนให้ทราบนะท่านผู้ชมนะการตรวจในครั้งนี้เป็นการตรวจเชิงรุกเพื่อป้องกันถามว่าหลายๆคนแน่นอนพอบอกคุณศศิพิมลพูดบอกว่าเอ้าก็ตรวจ เอ ที เค นี่นาก็ทำไมเชิงรุกตรงไหนฟังก่อนครับเนื่องจากการตรวจเชิงรุกเนี่ยเป็นการตรวจแบบเขาเรียกว่าหว่านแหทั้งหมดเลยในกลุ่มเสี่ยงดังนั้นพอได้ผล
ค่ะ
เอ ที เค ในรอบแรกคือการกรองในชั้นแรกหากมีบวกเขาจะส่งการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ต่อไปเพื่อที่จะตรวจละเอียดโดยแผนกพยาขอว่าพยาธิวิทยาโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักเพื่อยืนยันผลการติดเชื้อของกลุ่มก้อนในการหว่านแหในครั้งนี้
ค่ะ
ถามว่าหว่านแหทำไมหนึ่งป้องกันการแพร่ระบาดในกลุ่มที่คนติดเชื้อแล้วไม่รู้ตัว
ค่ะ
ที่จะไปแพร่ระบาดให้กับคนกลุ่มอื่นๆในยิ่งกลุ่มเปราะบางอย่างเช่นหกศูนย์แปดอย่างที่ผมเรียนทราบคือเจ็ดโรคเด็กคนพิการก็สามารถตัดเชื้อแต่ต้นลมนะครับตัดไฟแต่ต้นลมได้ก็เป็นการสร้างความมั่นใจ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเชื้อเพียงเล็กน้อยครับสามารถแพร่กระจายเนี่ยทำให้เกิดคลัสเตอร์หรือกลุ่มก้อนใหม่ได้เพียงคนคนเดียวหากไม่ทราบอาจทำให้เกิดเรียกว่าการหยุดชะงักของกิจการหรือหยุดชะงักของการประกอบการนำพาถึงความเสียหายของเม็ดเงินที่ก่อสร้างสมมติเราเป็นตลาดขึ้นมาล่ะจะเกิดอะไรขึ้นคนทำมาหากินก็ไม่ได้อันนี้ก็ฝากไว้ครับเลยนำเสนอนำข่าวนี้มาเสนอท่านผู้ชมดูว่าการตรวจเชิงรุกในบางครั้งเนี่ยทำไมต้องทำและทำไมต้องใช้อุปกรณ์อย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เอ ที เค ซึ่งหลายๆคน
ไวไงคุณ สิบห้า
ฮะ
นาทีเราสามารถทราบผลแล้วไง
ใช่
สิบห้า นาทีเราสามารถทราบผลแล้วว่าผลเรานั้นนะคะ เรามีความเสี่ยงแค่ไหนเป็นบวกเป็นลบอย่างไร สิบห้านาทีนั้นเราสามารถรอได้แล้วก็จะได้รู้เลยว่าภายใน
อืม
สิบห้า นาทีถ้าผลของดิฉันเนี่ยเป็นลบ เอ่อ เป็นบวกนะคะ ก็จะต้องดูแลตัวเองละ จะต้องเริ่มเข้าสู่กระบวนการรักษาหรือไปตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ